โอ้ยมากระป๋อมกา
เออ
มึงลักกินข้าวเหนียวบ่แบ่งกูอีแม่นบ่
แบ่งไว้หน่อยหนึงครับแม่
ปาดมึงนี่หลายเทื่อแล้วเด้อหลายเทื่อแล้ว
เออหลายเถื่อกยาด้วยเนาะ
กูเริ่มสิอดบ่ไหวแล้วกับมึงนี่
และเมื่อเป็นแนวนั้นมาเรื่อยๆแม่จึงอดบ่ล้นทนบ่ไหวอยากหาวิธีถิ่มกระปอมกา
เฮ็ดหยังอยู่กระป๋อมกา
นั่งหลินเพิ่นเด้
ออกไปลินตลาดนัดไป
โอ้โหอีแม่ว่าอีหลีบ่นี่
อ้าวเสี่ยวมึงตีนี่สิไปแล้วก็ไปอย่ามาเล่นโต
โอ้กระป๋อมกาพันไปบ่นี่กระป๋อมกาจะได้ไปลินตลาดนัด
บ่ฝันดอกลุงมาที่แม่ลองจีบจักสิฮู้
โอ้ยายาแม่ผมเอาเล่นนะ
อ้ายเจ้าแม่มันลี่ล่ะ
แม่วางแผนที่จะถิ่มกระปอมกาโดยการนำกระปอมกาไปในที่ที่กระปอมกาบ่เคยไปเพื่อให้กระปอมกานั่นกลับมาบ่ได้
ถ้าแม่อยู่นี่แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแม่มา
อีแม่จะไปใช้
อีแม่ไปขี่ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาอย่าดื้อได้ล่ะอ้าวลินซอยบ้า
ดื้อ ครับเออ เออ
เอ๊ะกูสิทิมดีบ่เนาะคิดจังหนึ่งกับเป็นตาอีตนว่า
กับผมกล่าวซึ้งเหงาว่ะ กลับมาไวๆในได้อีแม่
ว่าบ่กลับตายแล้วก็แล้ว
ก็น่าสงสารเด็กน้อยเนาะครับเนาะที่พยายามเฮ็ดเพื่อแม่แต่แม่นั่นก็บ่เข้าใจและถิ่มลูกได้ลงคอ
อีแม่มาปวดขี้อย่างตอนนี้
และเมื่อเวลาผ่านไปโดนกระปอมกาก็เริ่มอุกอังใจที่บ่เห็นแม่กลับมา
อีแม่ไปใส่ก็ดอนแท้ เตรียมกระป๋อมกาอยู่คนเดียว
ดูดันอึกถึกแข็งทนผมอยากยินเสียงของคืนในแสนหมื่นพัน
ดูดานไม่เกรงใจใครนั่นแหละคือแม่กู
น้องๆรถสตาร์ทไม่ติดเลย
ครับ ใช้ขี้แม่ผมสิเครื่องพิษสตาร์ทติดง่าย
ผมอยากได้ขี้ของคุณ
ได้เลยจัดให้
พาผมไปเอาขี้ของคุณหน่อยในสามสองหนึ่ง
โอเคได้
แม่รู้สึกมีความสุขที่บ่มีไผมาขัดขวางจังหวะการกินข้าวเหนียวของเขาเฮ็ดให้เขานั่นกินได้อย่างเต็มอิ่ม
โอ้ยคนเกิดวันจันทร์จะแม่นมันมีวาสนาอีหลีคอยกินข้าวแซ่บคอยเซ็กซี่ก็ยังคอยเกิดวันจันทร์ ไปสิว่าขอยเป็นแม่อกตัญญูกับย่าเพราะว่าขอยเกิดวันจันทร์ขอยเป็นคนมีวาสนา โอ้ยจะแม่ข้าวเหนียวเนี่ยมันแซ่บมันเหนียวมันหอมมันแซ่บมันมันมันทุกอย่างเลยโอ้ยบ่ว่าบ่ได้
ผมได้ขี้ของคุณแล้ว
อ๋อ
บาย
อ้าว ลูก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 มาได้แนวใด
อู้อายดูดันไม่แกล้งใจไข่มาส่ง
อ่ามาส่งมันเห็นหยังฮะ
เฮ้ยหิวอ่ะ
อ้าวกินของกูหมดแล้วมักเวน
แม่หูซึกโมโหที่กระป๋อมกานั่นกลับมาได้แต่แม่นั่นก็บ่ละความพยายามทั้งใส่วิธีนี้บ่ได้ผลแม่ก็จะใส่วิธีใหม่
เฮ้ยคุณดูดันไม่เก่งใจไข่คุณเอามันมาเฮ็ดหยัง ได้ ถ้าใช้วิธีเนี่ยแล้วบ่ได้ผลก็ต้องใช้วิธีนู้น
วิธีอีหยังแม่
ฮะ บ่มีหยังดอกลูกนอนแม่มากามันเดึกแล้ว
ผมนอนบ่หลับแม่
โอ้ติไปหาเบิ่งน้ำตกบ่
อู้น้ำตกแต่ว่าน้ำตกจะได้คือสิไปกลางคืนแม่
โอ้อ๋อขั้นไปกลางเว้นคนหลายบ่ได้ลินหรอกลูกไปกลางคืนนี่ละดี
อ๋อไปก็ได้แม่
นี่
และแล้วก็มาหอดแผนสองของแม่เมื่อเอาไปถิ่มแล้วยังกลับมาได้แม่ใจร้ายจึงใส่วิธีที่หนักกว่าเดิม
เออกระป๋อมกาจะได้ลิ้นน้ำแล้วเว้ย
นี่ละลูกน้ำตก
เออ น้ำตกจะได้ขึ้นนิ่งอยู่
ลองก้มเบิ่งที่ลูก
เออกลมบ่ ใช่แม่
นี่เด้
เอ อ
ดูดันไม่เกรงใจใครแถมยังตื่นเต้นแล้วใจเมื่อได้ขี่เรือกับคืน
เท่านี้ก็จบ <laughs> อยู่คนเดียวก็ดีคือกันเพราะว่าข่อยเกิดวันจันทร์ข่อยเป็นคนมีวาสนา
ผมอยากยินเสียงของ